สวัสดีครับทุกคนวันนี้พบกับช่อง TK นักชิมนะครับ กับคุณอิงนะครับ
เออหวัดดีหวัดดีหวัดดี
แถมด้านหลังเขาสุดยอดมากเลยครับ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวเรามันเริ่มเกมกันเลยนะไม่เสียเวลาในการเปิดตัว เปิดตัว Roblox ครั้งแรก
ดู
ป่ะป่ะป่ะนี่ ที เคเป็นซูเปอร์ฮีโร่เลยนะ คุณเป็นใครเนี่ย
กู อืม
ทำไมทางมันมืดจังเลย อันนี้
เจอใบก็แสงสว่าง
ว้าว
ว้าว
นี่เข้าไปด้านใน เห็นเข้าไปด้านในแล้วไงต่อ
โอ้
ว้าว เข้ามาด้านในแล้ว แล้วไงต่อ
โอ้เช็คไว้ไว้อะไรเช็คไว้
เอ้ยเอ้ยเฟรดดี้ เฟรดดี้ เฟรดดี้ อู้ เฟรดดี้ มันมายังไงมันมาอ้ายเฟรดดี้
อืม
เฟรด เฮ้ย
เอ๋
เฮ้ย เมื่อกี้ฉันเจอเฟรดดี้ เฟรด
เอา
เอา <laughs> โดนไล่ตาย นี่นาย
เออแค่นี้ก็ตายแล้วเหรอวะ
อ่ะอ่ะ
เอาเอา
กระโดดใช่ไหมก็นึกว่านึกว่าจะสไลด์ข้างได้ เอาเอา
เอาเอา เผื่อ
เบื่อเลย มากระโดดกระโดดสอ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 
มอเตอร์ฟ้า
เฮ้ยยูยูไปไกลยังเลยยู
ไอ้นั่นเล่นเก่งไอ้นั่นเล่นเก่งเกินอ่ะ
เอ้า เฮ้ยยูเล่นเก่งเกินไปอ่ะดิ Roblox เพิ่งเปิดวันแรกเองนะยู หลังจากที่
ใช่เหรอ
ไม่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 จากที่ Roblox มันนั้นไง ว้าวแบบ เฟรดดี้เลยนะ เฟรดดี้กู
อืม
skill การกระโดดของผมหายไปหมดเลย ดู
อืมขาย
ดูเกมกับทำกับผมอ่ะ ผมรับไม่ได้เกมทำกับผมอ่ะ
ตอนว่างๆเล่นอะไรกันนะตอนว่างๆเล่นเกมอะไรบ้างวะ
ดูแต่ YouTube แล้วก็เล่น Minecraft ไปดูคลิปฉันสิ
อ๋อ
ไปดูคลิป ไปดูคลิปล่าสุด
โอเคโอเค
ไปดูคลิปล่าสุดฉันซะ
ใช่ได้
โอ้นี่หยิบขวานขวานแบบแข็งแรง เขาเกลียดด้านหลังเบิร์นเขารับไม่ได้ ไม่ชอบด้านหลังเบิร์นมากเลย โอ้ลาวาอีกแล้ว
เปลี่ยนเสื้อไหม
อีโอ้อ๋อทางนี้เหรอ มันขึ้นไปด้านบนได้ไหมเอาไม่ได้ไม่ได้ ว้าว มีอีกแล้ว เอ๊ะ <laughs> ตายคู่ ต <laughs> ายคู่ มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
เดี๋ยวเปลี่ยนเสื้อแบบเดี๋ยวเปลี่ยน
มันจะจ่อ
ดูแลโลกหูลูก
โอ้ เออเดี๋ยวเรา มันซื้อมาจากไหนเนี่ย โอ้ทีคิ
พาผมไปด้วย
ฮะ
<chuckles>
น้องนายจะมาเล่นด้วยเหรอ
ดูเสื้อดิดูเสื้อ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวทีคีเอาไปตัดคลิปเดี๋ยวทีคี เดี๋ยวทีคีจะตัดคลิปไป นะ
โอเค
ไปได้หรอก
ได้ได้ ได้ละเสื้อใหม่
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้โห เข้านั่นนี่เข้านั่นนี่
เฮ้ย ชุดแบบหล่อเท่ น้องบนอยู่ด่านไหนน่ะ
คือ ด่านแรกกันบ้างไง
ด่านแรกโอเคเราจะตัดไปตอนที่น้องมากันนะ ไปบุ้ม
อย่างเท่เลยเสื้อคลุมเลย
นั่นไงน้องเพิ่น
มาแล้วโอเค
ครับโอเคมาแล้วมาไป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 แล้วไปแล้วไปแล้ว มาโอ้โหสเต็ปการกระโดดของเขานี่เล่นมาค้าบ่อย
<chuckles> มันเกี่ยวเหรอมันเกี่ยว
นี่ฉากตายทุกคนเอ้ยกระโดดได้เอ้ยเอ้ามืดจัง แล้วทางนี้ใช่ไหมเอ้ยอุ้ยอุ้ยปิลูกอมที่ขี้เก็บด้วยเก็บลูกอมทำไมอ่ะ
ฮะ
เก็บลูกอมทำไมไม่รู้เหมือนกันแต่ก็เก็บไว้ก่อนใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
โอ้ ว้าวนี่ทีคียอดนักเซียน ทีเคเซียนกระโดดนะจ๊ะ อ๋อกระโดดโอ้น้องนายเออมีอันนี้
ไปทางไหนวะ อ๋อนี่ไงนี่ไง
อันโยก
อ๋อ มีคัตซีนให้ไหม
อ๋อมันเปิดตรงนี้แล้วมันเปิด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 โอ้โหเอฟเฟกต์อลังการงานสร้าง
กระโดดค้างเลยเว้ยแต่ว่า
ทีเค ทีเคมีพลัง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจออะไรบางอย่างเจออะไรบางอย่าง
ว้าว อิงในฉลาดมากว้ายอะไรหน้าหลังอะไรด้านหลังว้ายเร็วอิงเร็วเร็วเร็ว
มันติดแล้วมันติดแล้วเอาเอา
<laughs> ขึ้นมาไม่ได้ อิงอิงจะหนีไปไหน อิงอิงมันวิ่งเร็วมากเลย เออ
เอานี่ไงนี่ไงทางออก
เอ้ยตังเอาอย่างนั้นเหรออ้าย อู้อู้ นี่จะก็มีกับดักแบบนี้ตามเดิมว้าวเก็บด้วยลูกอมอร่อย แล้วก็กระโดดขึ้น
บันไดวะ
อร่อย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้องทำอะไร
เบอร์ไปไกลกว่าแล้ว
เอ้ยเอายิงอยู่ไหน
มันจะรีบไปไหน เอาเอาเอา
โอเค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  โอ้โห ด่านแบบนี้อีกแล้วเวลาเวลาเขามาเล่นกับเพื่อนทีเลยก็เจอด่านแบบนี้ตลอดเลย <laughs> ยอด
อืม
ยอดเกม ไม่น่าเชื่อนะทุกคนว่าเฟรดดี้จะมีจ่าแบบนี้อู้เลเซอร์
อุ้ย ตกไปแล้ว
เฮ้ย เออสวิตเกมนานี้ ใช่ไหมเนี่ย
เอากดไป save ได้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันกระโดดไปทางไหนโอ้โหน้องพลแบบจริง อ่าเก็บลูกอมดีกว่า
เอาลูกอมก่อน
เห็นลูกอมสำคัญกว่า เห็นโอมกระโดดไปสองแผ่นนี้แล้วก็ไปทางไหนอ่ะ อันนั้น
สองสองหนึ่งสอง
อันนั้นไหนอันนั้น
หนึ่ง สอง
ปึ๊บ
สอง
สอง
หนึ่ง
หนึ่ง
สองอุ้ยหนึ่งหนึ่ง
เอ้า <laughs> พากันตาย
เอาลืมหมดแล้ว โอเคสองสองหนึ่ง
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสองสองหนึ่งสอง
สองหนึ่ง
ไปต่อ
หนึ่ง
ปุ๊บ
หนึ่งสอง
สอง
หนึ่ง
หนึ่ง
ไม่ใช่เอ้ย
โอ้ ย เกมฝากกระจกนรก <laughs> อุ้ยฟิต
สองสองหนึ่ง
สองสองหนึ่งสอง
สอง สอง อีกแล้ว
สองหนึ่ง
โอเคอ๋ออ๋อจำได้ละจำได้ละ
สอง สอง
สองสอง
หนึ่งเลขไงต่ออ่ะ
สองสอง หนึ่ง หนึ่ง สอง
สอง
อะไรอ่ะสองเออ
ขอบใจไม่ต่อ
อันสุดท้ายอะไรอันสุดท้ายอะไร
ต่อ อันสุดท้ายอันอันสุดท้ายสองอันสุดท้ายสอง อย่างมืดอ่ะ
สองสอง
เกมมืดมาก
สอง
เกมแบบมืด นี่ภาษาเปิดความสว่างแบบ
หนึ่ง สองหนึ่ง
Full เอช ดี
อันที่สองใช่ไหมเอออันที่สองจำได้ละ
มามามาว้าว
เกือบละ
มันไม่มันมันมันคุ้นคุ้นเหมือนด่านเกมตัวตลกจังเลย เอาช่างมัน
เดจาวู
ว้าวโอ้น้องว่าน้องว่ามัน นานี้โอ้ไม่นะ
อุ้ย
สมุดจะทำร้ายฉันอ่า
อ๋อ นึกว่ามันจะขยับได้
โอ้สมุดลอยได้นะคน มีจริงในโลกนั้นนะคน
เมจิก เมจิกเว้ยเมจิก
Magic ว้าว อะไรเนี่ย
เกิดข้ามอย่างนี้
กระโดด เลยต่อนำผมไปก่อนอ้าวทางนั้นเหรอ อ้าว what
เดินมาสำรวจเฉยๆเฮ้ย
เฮ้ย
ไม่ได้เฮ้ยตายก่อน
อ้าวนึกว่ามันจะมี cutscene แบบว้าว เมื่อนึกว่าเอ้ยนี่ทุกคนสังเกตว่าด่านสิบหกมันจะเหมือนมีคนเล่นแบบยากมากเลยนะ
ใช่มันจุดจบหรือเปล่า
อืมมันเป็นไม่ มันมีคนเล่นด่านถึงสิบแปดนะ อืมอืมทฤษฎีของ ที เค น่าจะใช่แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ ต้องเชื่อ ทีเค
จุดจบ
ทีคีกระโดดไปตามทางดีกว่านี่ไงโอเค แล้วทางนี้โอ้โห นี่ไงนะสิบหก
มันเป็นจุดจบหรือเปล่า
นี่นะเขาบอกให้เข้าไปแล้ว
ไม่ใช่เหรอ
เขาบอกว่าห้ามโดนไฟ
เข้าไปในนี้เหรอ
ห้ามโดนไฟอ่ะต้องเราต้องหาน้ำมาดับไฟก่อน ชัวร์
จากไหนอะจากไหน อ๋อขึ้นไปทางนี้
หาน้ำ หาหาหานั้นเหรอ โอ้ฉลาด
อ๋อมาเอาแคนดี้อ่านี่ไงเจอละ สับคันโยก
ผี ผี ที่เคลียร์เจอผี
นี่
สับคันโลกแล้ว ว้าวไฟก็หายไปหมดเลยแล้วเขาก็เห็นฉันก็เห็นนายไปด้วยโอ้ยผีฉันเจอผีโอ้ผี จ้าขึ้นไป
หาได้กี่อันแล้ว
เออนั่นสิเราหาได้กี่อันแล้ว
เอออ่ะลงไปอ่ะ อุ้ย
โอ้อะไร โอ้อะไร เฮ้ยเฟดดี้เฟดดี้เฟดดี้มันตามไล่ล่าฉันทางตูดเออ ช่วยด้วย
ทางออกอยู่ไหน
เฟดดี้ เฮ้ยตรงนั้นตรงนั้นเหรอไม่ใช่ไม่ใช่เฮ้ยเฟดดี้มันตามเฟดดี้ เออทางทางนั้นเหรอทางนั้นเหรอ
เลาะขอบไป
ช่วยด้วยช่วยด้วยเฟดดี้มันตามเอ้า
เฮ้ยนี่ไงนี่ไงอุ้ย เกือบละ
มองเทพไม่เห็นใครมันทำเกมเนี่ยมองก็แทบไม่เห็น
อุ้ย
อุ้ยเกือบแล้วยังไงทีเคบอกให้เดินตามทีเคมา เดินตามท่านพระเจ้าทีเคมา ทีเคก็จะถึงแล้วเนี่ยทีเคโอ้มีด่านถึงสิบเก้าเหรอ ว้าว save แล้วโอ้มันมีให้ลงหลุมด้วยมาช่วยหน่อย
อ้าว
มาช่วยหน่อยดูตาฉันสิ ขนาดใส่แว่นยังไม่ตรงกับตาคิดดู
อุ้ยตายแล้ว
สมจริง
เดินไปก่อนเลย
ผมเสียตังค์ ไม่ไม่ไม่เราจะเราจะไม่ทิ้งนายผมว่าตรงนี้มันต้องมี
ไปก่อนเลย
Easter egg แน่นอน มัน
เราหาได้แปดอันแล้ว
รอ
ใช่เราหาได้แปดอันแล้วเอ๊ะ
เว้ยแล้ว
เอ๊ะ
เรือ
มันดูยังไงเหรอว่าหาเราหาได้กี่อัน
อ้าวเมื่อกี้ไม่เห็นเหรอที่ไอ้ ตอนนั้นน่ะ อ๋อโอเค
มันมีแค่ด่านสิบเก้าแค่นั้นแหละจบอะ ยิงวนกลับเว้ย
โอเคของ
ปะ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  ไปกันไปกันกระโดดไปเลย
นี่มันจบแล้วนี่มัน
วิ่ง
อ๋อ
ว่ายน้ำ
ว่ายน้ำอ่ะ
มันจบแล้วเว้ย
ไงเจอเก้าอันแล้ว
ว้าวว่ายน้ำ การแล้วก้าวแล้ว
ตอนนั้นจบ
โอ้ เป็นการว่ายน้ำที่สุดสมจริง ถ้าเป็นเราเราเราขาดใจตายก่อน
ยังไง
เฮ้ย ครบสิบแล้วได้
ครบละได้ perk ด้วย
ได้ ending
สไลด์เอาไม่ใช่สไลด์เหรอ
ให้เดินไปเฉย ว้าว มันไม่มีผีตามหลังมาใช่ไหม ขึ้นเรือ
เอามา
อ้าว นึกว่าจะมี cutscene เย้ว้าวว้าวว้าวว้า
นี่ไง ได้ perk แล้ว อยู่เลย
ว เกมดีนะทุกคนเกมดี เกมดีเกินไป
ดีเกิน
ดีเกินอะดีเกินว้าว เบจาวูเฮ้ยเฮ้ย เอาตายเลยเพราะเพลินเลยโอ้ ก็ตายแล้วเออยิงก็ตายเลยมาปิดคลิปดีกว่า
เปิดด่านหนึ่ง
เออ
โอ้ยไม่น่าทำของตัวเองเลยเนี่ย โอ้โหปิดคลิปดีกว่า ถ้าใครชอบคลิปนี้นะทุกคน ก็อย่าลืมกดไลค์และก็กด subscribe ด้วยนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนกับคุณอิง ที่ด้านหลังไม่มีกางเกงใน
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย